นิทานเรื่อง ลูกหมูสามพี่น้องกับการสร้างบ้าน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ชายป่ากว้างใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ มีแม่หมูใจดี อาศัยอยู่กับลูกๆ3ตัว ในบ้านหลังเล็กแสนอบอุ่น ลูกหมูทั้งสามมีนิสัยแตกต่างกัน พี่ใหญ่ ชื่ออูฐใหญ่ เป็นหมูที่รักความสบาย ชอบนอนเล่นไปวันๆ พี่รอง ชื่ออูฐกลาง เป็นหมูที่รักสนุก ชอบวิ่งเล่นและสำรวจโลกกว้าง น้องเล็ก ชื่ออูฐเล็ก เป็นหมูที่ขยันขันแข็ง และมีความรอบคอบเสมอ เมื่อลูกหมูทั้งสามเติบโตขึ้น แม่หมูจึงพูดกับพวกเขาว่า ลูกรักทั้งสาม ตอนนี้พวกเจ้าโตพอที่จะต้องมีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว จงออกไปสร้างบ้านที่แข็งแรงและปลอดภัยนะลูก ลูกหมูทั้งสามจึงกล่าวลาแม่หมู แล้วออกเดินทางเพื่อหาทำเลสร้างบ้าน พวกเขาเดินผ่านป่าลึก ข้ามลำธารใสเย็น จนมาถึงเนินเขาที่สวยงามแห่งหนึ่ง จากบนเนินเขานี้ ด้านหนึ่งมองเห็นป่าไม้เขียวขจีที่พวกเขาจากมา อีกด้านหนึ่งมองเห็นภูเขาสูงใหญ่ตั้งตระหง่าน และไกลออกไปสุดลูกหูลูกตา คือท้องทะเลสีครามส่องประกายระยิบระยับ พวกเขาทั้งสามชอบทำเลนี้มาก จึงตกลงจะสร้างบ้านกันที่นี่ อูฐใหญ่ผู้พี่ขี้เกียจมองไปเห็นกองฟางแห้งกองใหญ่ โอ้โห ฟางนี่แหละดีที่สุด สร้างง่ายและรวดเร็ว ข้าจะได้มีเวลาไปนอนเล่นใต้ต้นไม้เร็วๆ ว่าแล้วอูฐใหญ่ก็รวบรวมฟางมาสร้างเป็นบ้านหลังเล็กๆของเขาอย่างลวกๆ เสร็จในเวลาไม่นาน อูฐกลางผู้พี่รักสนุก เห็นพี่ใหญ่สร้างบ้านเสร็จอย่างรวดเร็ว ก็คิดอยากจะไปวิ่งเล่นที่ชายทะเลบ้าง เขามองไปรอบๆและเห็นเศษไม้มากมายที่ชาวบ้านทิ้งไว้ ใช้ไม้นี่แหละ แข็งแรงกว่าฟางนิดหน่อย แต่ก็สร้างไม่นานเหมือนกัน เสร็จแล้วข้าจะรีบไปวิ่งเล่นที่ชายทะเล อูฐกลางจึงเก็บเศษไม้มาตอกตะปูโป๊กเป๊กเป๊กสร้างเป็นบ้านไม้ของเขา แล้วรีบวิ่งไปเล่นไล่จับกับปูเสฉวนที่ชายหาดอย่างมีความสุข ส่วนอูฐเล็ก น้องสุดท้องผู้รอบคอบส่ายหน้าเบาๆ บ้านฟางกับบ้านไม้ไม่น่าจะปลอดภัยนะ ถ้ามีลมพายุหรือสัตว์ร้ายมาจะทำยังไง อูฐเล็กตัดสินใจว่าจะสร้างบ้านที่แข็งแรงที่สุด แม้จะต้องเหนื่อยและใช้เวลานานก็ตาม เขาค่อยๆขนอิฐทีละก้อนก้อน ผสมปูนแล้วก่อขึ้นเป็นผนังอย่างประณีต พี่ๆทั้งสองที่นอนเล่นและวิ่งเล่นอยู่ เห็นน้องทำงานหนักก็หัวเราะเยาะ โอ้ย น้องเล็กจะสร้างวังหรือไง ทำไมชักช้าอย่างนี้ล่ะ อูฐเล็กไม่สนใจคำล้อเลียน เขายังคงตั้งหน้าตั้งตาสร้างบ้านอิฐของเขาต่อไปจนเสร็จสมบูรณ์ ในขณะเดียวกัน บนภูเขาที่อยู่ไม่ไกล มีหมาป่าเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งเฝ้ามองลูกหมูทั้งสามอยู่ตลอดเวลา มันเลียปากด้วยความหิว และคิดในใจว่า ฮ่าฮ่าฮ่า หมูอ้วนๆ3ตัวมาสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆแบบนี้ เสร็จข้าแน่ วันหนึ่ง หมาป่าก็เดินลงมาจากภูเขา ตรงไปที่บ้านฟางของอูฐใหญ่ก่อน มันเคาะประตู แล้วพูดด้วยเสียงทุ้มว่า เจ้าหมูน้อย เปิดประตูให้ข้าเข้าไปหน่อยสิ อูฐใหญ่ตกใจกลัว ร้องตอบกลับไปว่า ไม่เปิด เจ้าหมาป่าใจร้าย กลับไปนะ ไม่ได้หรอ งั้นข้าจะเป่าบ้านของเจ้าให้พังไปเลย หมาป่าสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด แล้วเป่าลมออกมาอย่างแรง ฮู้บ้านฟางก็ปลิวกระจายไปคนละทิศทาง อูฐใหญ่ตกใจสุดขีด รีบวิ่งไปหลบที่บ้านไม้ของอูฐกลาง หมาป่าหัวเราะชอบใจ แล้วเดินตามไปยังบ้านไม้ มันเคาะประตูเสียงดังกว่าเดิม เปิดประตูนะเจ้าหมูสองตัว ไม่งั้นข้าจะเป่าบ้านของพวกเจ้าให้พังอีกหลัง ไม่มีทาง ลูกหมูทั้งสองตะโกนตอบกันข้างใน งั้นก็เตรียมตัวไว้ให้ดี หมาป่ารวมพลังทั้งหมด แล้วเป่าลมออกไปอย่างสุดแรง ฟูบ้านไม้สั่นคลอนโยกไปมา แล้วก็พังครืนลงมา อูฐใหญ่กับอูฐกลางกรีดร้องด้วยความกลัว แล้ววิ่งสุดชีวิตไปที่บ้านอิฐของอูฐเล็ก น้องเล็กช่วยด้วย หมาป่ากำลังจะมากินพวกเราแล้ว พี่ๆทั้งสองร้องบอก อูฐเล็กเปิดประตูให้พี่ๆเข้ามา แล้วรีบล็อกประตูหลังหนาแน่น ไม่นานนัก หมาป่าก็มาถึงหน้าบ้านอิฐ มันมองบ้านอย่างเยาะเย้ย แค่บ้านอิฐจะทนแรงเป่าของข้าได้หรอ หมาป่าเป่าลมใส่บ้านอิฐครั้งแล้วครั้งเล่า ฟู ฟู มันเป่าจนเหนื่อยหอบหน้าดำหน้าแดง แต่บ้านอิฐของอูฐเล็กก็ยังคงตั้งอยู่อย่างมั่นคงไม่ไหวติง เมื่อเห็นว่าเป่าไม่สำเร็จ หมาป่าเจ้าเล่ห์จึงคิดแผนร้ายขึ้นมา มันแอบปีนขึ้นบนหลังคา แล้วตั้งใจจะหย่อนตัวลงมาทางปล่องไฮ เพื่อเข้าไปจับลูกหมูกิน แต่อูฐเล็กผู้ชาญฉลาดได้ยินเสียงฝีเท้าบนหลังคา เขารู้ทันทีว่าหมาป่ากำลังจะทำอะไร เขาจึงรีบจุดไฟในเตาผิง แล้วนำหม้อใบใหญ่ใส่น้ำไปต้มจนเดือด เมื่อหมาป่าหย่อนตัวลงมาทางปล่องไฮ มันก็ตกลงไปในหม้อน้ำร้อนพอดี โอ้ย อย่า ร้อน ช่วยข้าด้วย หมาป่าร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด มันรีบกระโดดออกจากหม้อ วิ่งเตลิดเปิดเปิงออกจากบ้านหนีกลับขึ้นไปบนภูเขาและไม่กลับมารบกวนลูกหมูทั้งสามอีกตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา อูฐใหญ่และอูฐกลางก็ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ พวกเขากล่าวขอบคุณและขอโทษน้องเล็ก ทั้งสามอาศัยอยู่ด้วยกันในบ้านอิฐที่แข็งแรงอย่างมีความสุข ช่วยกันทำงาน และดูแลซึ่งกันและกันเสมอ